เปิดตำนานราชวงศ์มังกรที่ปกครองเวสเตอรอสถึง สามร้อย ปี วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวการพิชิตเจ็ดอาณาจักรของเอกอนที่หนึ่งหรือเอกอนผู้พิชิตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ทาเกเรียน เอกอนนั้นสืบเชื้อสายมาจากวาเวเรียนโบราณ เขาได้แต่งงานกับพี่สาวและน้องสาว พี่สาวของเขาคือวิเซนยาผู้ครอบครองดาบดัสซิสเตอร์ผู้ขี่มังกรเวกาเลนิสน้องสาว ผู้ครอบครองมังกร และเอกอนผู้ครอบครองดาบแบทไฟและผู้ขี่มังกรบาเลเรียน และเขายังมีน้องชายนอกสมรสหนึ่งคือโอริสบาลาเทียน เอกอนนั้นให้ความสัมพันธ์กับเวสเตอรอสเป็นอย่างมาก และเคยมาเที่ยวเล่น และเขาได้สั่งทำให้แผนที่ของเวสเตอรอสจัดตรงโต๊ะไม้ของเขา เอกอนเชื่อว่าเจ็ดอาณาจักรต้องอยู่ภายใต้กษัตริย์พระองค์เดียวนั่นคือเขาอากิเลกษัตริย์แห่งแดนพายุ ยื่นข้อเสนอกับเอกอนให้เขาแต่งงานกับลูกสาวของอากิเลและให้สินสอดเป็นที่ดินตรงแม่น้ำไทเดนเพื่อเป็นการกั้นหมายให้กับเขา เอกอนได้ปฏิเสธและส่งน้องชายแต่งงานแทน อากิเลรู้สึกไม่พอใจและตัดมือของทูตของเอกอนไป เอกอนใช้เวลาวางแผนพิชิตอยู่หกวัน และส่งอีกาไปหาขุนนางทั้งทั่วเจ็ดอาณาจักรเพื่อประกาศตนเป็นกษัตริย์แห่งเวสเตอรอส เอกอนได้ยกพลขึ้นบกจนชายฝั่งตรงกับแม่น้ำแบล็ควอเตอร์และสร้างป้อมปราการที่ทำจากไม้ขึ้นมา เอกอนได้สวมมงกุฎที่ทำมาจากเหล็กกล้าวาเลเรียน วิซินยาเป็นคนสวมมงกุฎให้กับเอกอนและยกย่องเขาเป็นกษัตริย์แห่งเจ็ดอาณาจักร พี่น้องของทาเกเรียนได้ออกเดินทางจากปราสาท โดยเอกอนนำทัพไปยังริเวอร์รันเพื่อทำสงครามกับฮาเรน กษัตริย์แห่งริเวอร์รันและเกาะเหล็ก เอ็ดวินทันลี่และลอร์ดแห่งริเวอร์แลนด์ทุกคนได้คุกเข่าต่อหน้าของเอกอน จุดจบของกษัตริย์ฮาเรนนั้นเขาและครอบครัวหลบอยู่ในปราสาทและถูกมังกรเผาตายทั้งตระกูล เอกอนได้แต่งตั้งเอ็ดมินทันลี่เป็นลอร์ดแห่งริเวอร์รัน และชาวเกาะเหล็กก็ยอมแพ้ต่อหน้าวิซิยาและยอมรับการปกครองของเอกอน ในขณะเดียวกันนั้นเลนิสและโอริสบาลาเทียนเอาชนะอากิเลไปได้ เจ้าหญิงราเจนล่าลูกสาวของอากิเลได้ประกาศตนเป็นราชินีแห่ง แดนวายุ และไม่ยอมแพ้ เธอถูกทหารของเธอจับไปล่ามโซ่ให้ส่งให้โอริส โอริสสั่งให้ปล่อยตัวเธอและดูแลเธอเป็นอย่างดีและโอริสได้ถูกแต่งตั้งเป็นลอร์ดแห่งสตอร์มแลนด์คนแรก และภายหลังเขานั้นได้แต่งงานกับเธอและยอมรับตราสัญลักษณ์รูปกวางสวมมงกุฎและคำขวัญประจำตระกูลมาเป็นของตัวเอง ด้านกษัตริย์แห่งลิและแลนนิสเตอร์ได้ร่วมมือกันทำสงครามกับเอกอน เอกอนและภรรยาทั้งสองคนกับมังกรสามตัวให้บกขยี้ทับไปไม่เหลือซากกษัตริย์แลนนิสเตอร์ก็ยอมคุกเข่าต่อหน้าเอกอน กษัตริย์แห่งลิและครอบครัวถูกฆ่าล้างไปหมดทั้งตระกูล และเขาแต่งตั้งฮาแลนไทเรลคนรับใช้ของปราสาทเป็นลอร์ดแห่งเป็นลอร์ดแห่งไฮการ์เดนและโกนแอรินก็ยอมคุกเข่าต่อหน้าวิซียา คอเรนสตาร์ได้นำทัพมาถึงริเวอร์แลนด์เมื่อเห็นกองทัพของเอกอนสามหมื่นคนพร้อมมังกรสามตัว เขาก็ยอมคุกเข่าต่อหน้าเอกอนอย่างโดยดี เอกอนได้ไปโอทาวพบกับสังฆราช สังฆราชยอมรับการเป็นกษัตริย์ของเขา และเป็นผู้สวมมงกุฎให้เอกอนเป็นกษัตริย์แห่งเจ็ดอาณาจักร ตอนนั้นเป็นอาณาจักรที่ยังไม่ถูกพิชิต เอกอนได้นำทัพมาพิชิตดอนแต่ไม่สำเร็จต้องเสียคนรักของเขาไปอย่างคือเรนิสในสงครามทำให้ดอนนั้นเป็นอาณาจักรไม่เคยถูกพิชิต เจ้าหญิงอิเลียมาเทลได้กล่าววาทะอันโด่งดังของเธอว่าไม่ก้มหัว ไม่คุกเข่าไม่ยอมแตกสลาย เอกอนผู้พิชิตนั้นเสียชีวิตในวัย หกสิบสาม ปี ปิดตำนานผู้พิชิตไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าผิดพลาดอะไรขอโทษด้วยนะครับ